สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแก้มอยากเล่าค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องหอศิลป์กับความหลากหลายทางวัฒนธรรมกันค่ะ เอ๊ะแต่ว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยใช่ไหมคะว่าหอศิลป์กับความหลากหลายทางวัฒนธรรมเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนรู้กันไหมคะว่าก่อนที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ที่ก่อตั้งเป็นอาคารประติมากรรมแบบร่วมสมัย หรือที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนี้ มีระยะเวลาการสร้างนานมากกว่า 10 ปีเลยนะคะ ในช่วงดร.พิจิตร รัตนกุลเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพก็ได้มีมติให้เริ่มโครงการหอศิลป์ร่วมสมัย แห่งกรุงเทพมหานครอย่างเต็มรูปแบบ และได้ก่อสร้างอาคารในพุทธศักราช 2543 แต่ในการสร้างก็ตั้งได้หยุดชะงักลง เมื่อเปลี่ยนผู้ว่าราชการกรุงเทพเป็นนายสมัครสุนทรเวชจึงทำให้โครงการหอศิลป์ถูกเปลี่ยนรูปแบบเป็นอาคารเชิงพาณิชย์ ให้เอกชนเข้ามาเป็นผู้ลงทุน จึงทำให้องค์กรศิลปะ ศิลปิน อาจารย์ นักศึกษา และประชาชนทุกคน ได้ร่วมกันคัดค้านแนวคิดนี้ และได้จัดกิจกรรมการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้อง ให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้คิดทบทวนในโครงการนี้ โดยกิจกรรมการเรียกร้อง เช่น ยื่นจดหมายเรียกร้อง กิจกรรมทวงหอศิลป์คืน กิจกรรมอาร์ตโหวตเพื่อให้ประชาชนเลือกหอศิลป์ และได้มีการรณรงค์กันอย่างยาวนานจนประสบความสำเร็จ เมื่อนายอภิรักษ์โกธโยธินได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพในปีพุทธศักราช 2547 ก็ได้เห็นความสำคัญของนโยบายศิลปะวัฒนธรรม และได้เห็นชอบในการจัดสร้างหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครขึ้นเหมือนเดิม ในวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2548 ได้มีการลงนามปริญญาว่าด้วยเรื่องข้อตกลงความร่วมมือศิลปะวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานคร และพันธมิตรด้านศิลปะวัฒนธรรม ณ อยุธยาเบญจสิริ เป็นการให้คำมั่นสัญญา ถึงเจตนารมณ์เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย มีการลงนามความตกลงปริญญาศิลปวัฒนธรรม หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ได้เปิดให้เข้าชมครั้งแรกในวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 นิทรรศการแรกคือ ชีวิตที่หมุนไปไม่หยุดยั้งของสมเด็จพระเทพ และได้เปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 ถ้าให้เราพูดถึงหอศิลป์ทุกคนคงนึกถึงงานนิทรรศการ กิจกรรมเสวนากันใช่ไหมคะ หอศิลป์ได้มีการจัดนิทรรศการ ศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมเสวนา หรือกิจกรรมอื่นๆออกมาอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ผู้คนสามารถเข้าถึงและเข้ารับชมได้ ในแต่ละนิทรรศการนะคะ ก็จะมีผลงานที่แตกต่างกันออกไปให้เราได้รับชม ทุกนิทรรศการก็จะมีผลงานที่แตกต่างกันออกไป และทุกผลงานก็จะมีเรื่องราวบอกด้วยค่ะ ถ้าไม่บอกผ่านตัวหนังสือก็อาจจะบอกผ่านเรื่องราวของรูปภาพนั้นๆ ทุกผลงานก็จะมีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเอง เพื่อให้ผู้เข้าชมได้สื่อได้เข้าใจที่เขาสื่อสาร และได้อินกับผลงานนั้นๆไปด้วยค่ะ หอศิลป์ก็ถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีเลยนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้สามารถเข้าร่วมชมกิจกรรมหรือแสดงความคิดเห็นกิจกรรมต่างๆ สามารถเข้าไปเสพศิลป์ได้อย่างจริงๆ เพื่อได้รับความรู้ความสบายใจแรงบันดาลใจ จากนิทรรศการต่างๆ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร จึงเป็นพื้นที่ของประชาชน มีการพัฒนาการด้านการศึกษา การท่องเที่ยว และเป็นพื้นที่เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมต่างๆ อีกทั้งยังส่งเสริมด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจากเรื่องราวที่เล่าไปในข้างต้น หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครสนใจอยากดูนิทรรศการ ก็สามารถไปได้ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ